และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับ เฮียซง ก่อนที่ผมจะไปอัดที่ในรายการสตูของเฮียซง ผมได้เขียนคำทำนายไว้ในตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำทำนายผมที่เขียนไว้ล่วงหน้า ก่อนที่จะไปห้องอัดสองชั่วโมง จะเป็นจริงไหมติดตามชมครับ
การเดินทางของ car ractor คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียซงเล่งหงมีนัดกับแขกรับเชิญที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองครับ แขกรับเชิญของผมวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเขาเป็นนักมายากลครับที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากในยุคปัจจุบันครับจนได้รับฉายาว่าจอมมายาราชาเงาครับคุณณฤทธิ์ ภักดีภูเบศรครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเฮียซงวันนี้นะครับเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมณฤทธิ์ ภักดีภูเบศรจอมมายา ราชาเงาครับ
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับจอมมายาราชาเงานะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะสัมผัสได้เหมือนเฮียซ้งเล่งหงนั่นก็คือ การเป็นนักมายากลมีเสน่ห์ใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่เวลาเข้าไปเล่นมายากลที่ไหนก็แล้วแต่ เขาสร้างทั้งความสำราญ สร้างความสุข และก็ความสงสัยให้แก่ท่านผู้ชม ทุกครั้งที่เขาแสดงใช่ไหมครับ สำหรับคุณณฤทธิ์หรือจอมมายาราชาเงา ขอบอกว่าเห็นกันต่อหน้าต่อตา ฝีมืออย่างนี้เลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่เขาสัญญากับผมไว้ เขาจะทำตามสัญญานะครับ เขาจะสร้างสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหญ่ ๆ และก็สิ่งที่เรียกว่าเป็น Talk of the Town ของการแสดงมายากลของประเทศไทย สับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเติมทุกปีทุกปีให้พวกเราได้สัมผัสกับฝีมืออันยิ่งใหญ่ และก็ใหญ่ยิ่งของเขาครับ